กับเกม Minecraft
อู้
เพื่อน4คน วันนี้
สนุกจุงเบย
วันนี้แขกรับเชิญพิเศษมาครับ
จะมา ทำอะไร
คลิปพิเศษจะมาสอนการ enchant นะฮะ
มีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยไอ้ปื้มไงอย่าลืมมันดิ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเป็นเพื่อนกับวัวเองแหละครับสวัสดีครับ
<laughs> จะไปพูดถึงเขาสิมันไม่ดี
สอน enchant
เดี๋ยวมันจะเข้าตัว
แล้วคุณไป
วิธีการ
ใส่ subscribe เขาทำไม นี่ไม่ดี
สร้างไอเนี่ยครับ ตัว enchant เนี่ย ก็ทำอย่างนี้เลยครับ
ไปดูตรงนู้นเลยดูตรงนู้นไปดูตรงนู้น ทำตามนี้เลย
ไปกระโดดลงไปกระโดดลงไปตุ่ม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 
ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ
ดูดูดู
ทำตามนี้เลยครับ
มืดแล้วฮะ
ที่
จะปิดไฟ
มืด
enchant
ทำไมวะ
แล้ว
ทำตามนี้เลยนะฮะ enchant
ส่วนวิธี enchant ก็ กดนี่เลยคลิกขวา ใส่อาวุธลงไป มันจะเป็นภาษามั่วๆนะครับ พอเรากดลงไปปุ๊บ นี่ ดาบของเราครับ
คุณได้เลยครับ
มี option เพิ่มมาได้ sharpness level 4 looting level 3แล้วดาบของเราก็จะเรืองแสงด้วย
ได้แล้วครับ ก็โอเค อาวุธก็จะเรืองแสงนะฮะ
นี่หล่อเลย
เท่เลย
แล้วที่คุณเห็นผมวางโต๊ะหนังสือตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะเป็นการอะไรนะเพิ่มค่า enchant ของเราใช่ไหมครับ Matthew
เพิ่มเลเวลครับ ต้องวางแบบเนี้ย
เพิ่มเลเวล
ผมจะบอกให้ครับ
มันจะทำให้มากขึ้น
มันทำให้เราได้เลเวลในการ enchant มากขึ้นนะฮะและเลเวลที่เราเสียก็จะเยอะขึ้นด้วยประมาณนั้นนะครับ
แต่ผมไม่กลัว ผมเวลเยอะ
แล้วก็วิธีการวางก็คือให้ดึงบล็อกเนี่ยห่างจาก enchant table แล้วมีทางเข้าทางหนึ่งและอย่าลืมต้องวางหนังสือตรงมุมด้วย
แล้วก็
ถ้าไม่มีเลเวลจะลดลงไป4เลเวลนะครับ
ครับผม
แต่ละมุม
สุดยอดครับอืม
ไม่ได้บวกได้แค่วุธนะครับ บวกชุดเกราะก็ได้ด้วย
บวกชุดเกราะได้ด้วย ส่วนที่เห็นในเซิร์ฟไทยที่เขาใส่กระดูกใส่ blaze rod อันนี้มันเป็น plugin นะฮะไม่ใช่เขามาเอา enchant
นี่แหละบวกให้หมดเลย
ง่ายๆเลย แล้วจะมาวิ่งโดดเล่นทำไมวะเนี่ย
เออนั่นสิแล้วก็ไปยิงกันดีๆสิ
ยืนอยู่นิ่งๆไม่ได้นะเป็นด้อยนะเป็นด้อย
วันนี้เราจะไปไหนกันครับเนี่ย
วันนี้ก็มาสอนแค่
ไปดิ
enchant เฉยๆนะคลิปหน้าเดี๋ยวเราไป The End กันครับ
ดีเอ็นครับ
เฮ้ยคลิปหน้าเพิ่งไป The End คลิปหน้าบุก stronghold กันไป
ครับ
เออเมื่อกี้เรากำลังจะพูดว่าจะบวก
ขอ
stronghold แล้วเราไปดีเอ็นได้ยังไง
ไปครับ เราต้องไป Nether กันก่อนครับ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ต้องไป Nether เพื่อไปหา blaze rod กันครับ
ไปครับ
เอามาทำ Eye of Ender นะฮะ
ครับ
ตัดเลยครับ ตัดเลย
ตัดเลยครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีอยู่ที่นรก
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ลงมาที่ Nether กันอีกแล้ว ลงมาทำไม
มาหา blaze rod ครับเพื่อเอามาทำ blaze powder แล้วเพื่อใช้ครับ
ตกทำไมวะ
Eye of Ender นั่น
แล้วเอาไปใช้ทำอะไรเนี่ยฮะ
Eye of Ender เราใช้เพื่อใช้ตามหา The End เอามาใช้ตามหา
โอ้สุดยอดครับ
The End นะฮะ
ไปเลยครับไปแล้วคุณนำขบวนไปแล้วครับ
มาแล้วครับ
ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับคุณ MC คิดครับ เราจะไปตีบวกใช่ไหม
โทษโทษยิงผิด
เรามาเราเดี๋ยวอยู่นี่กันไปนะเดี๋ยวเราไปหา spawn อีกอันนึง
ไปกับคุณเอกดีกว่า
ชโยอยู่กับเรานะครับ
ครับสวัสดีครับ Creepahmat
มันมีใช่ไหม Matthew
อุ้ยมันเกิดแล้วครับ
อุ้ย
เล่นแรงนะครับเนี่ย คุณ Creepahmat บวกไปเดี๋ยวผมจะยิงสนับสนุนให้
โอ้เจริญละไม่มีไม่เจอ spawn เจอเจอแป๊บนึงเดี๋ยวเราขุดอันนี้ก่อน
ช้าไป
ใครเอ้ยมีอัน enchant ด้วยเว้ย
อ้าว
เรายังไม่ได้ enchant ของเราเลย
อ๋อคุณ Creepahmat ไปไหนแล้วล่ะครับมันจะเกิดแล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ครับสวัสดีครับ
ไปไหนแล้วเนี่ย
มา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  มาเลยมา เอ้ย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 โทษทีโทษที
มา หลบหลบ
เอ้ยแยกกันแยกกันหาดิแยกกันหาแยกกันหาโอ้โห
ทอดวะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยมืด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 ตีท้อทำไม
ก็ต้องตีมันไม่สปาวมาโถเอ้ย
โอ้
อุ้ย
เอื้อ
โอ้
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
โอ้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  โอ้ตายแล้วตาย
เรียบร้อย
เฮ้ยตีทีเดียวดับเลยว่ะ
แล้วตาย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 แล้ว โอ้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 
โอ้มืดตื้อเลยครับตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ตายเลยแป๊บนึงเดี๋ยวมารอแป๊บนึง
โอ้นี่คุณ Creepahmat เหรอครับนี่ผมเอง
โอ้โอ้
อย่าเพิ่งตีผมนะ มัน spawn แล้วครับตีตีบวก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 
เอกวับมา
ผม looting ครับดาบ looting ครับผม
เอกวับมา
ครับผม
โอ้ไฟมันแรงจริง
มันอยู่นู่นตัวหนึ่งอะเฮ้ยเฮ้ยดูว่า
ไปครับตามไป
เฮ้ยเพิ่งทีพีมาโอ้
ตามไปตามไป ถอยไปครับคุณ Matthew เรียบร้อย
มันไม่ drop เลย
เราเก็บอะไรนะ
อี
เราเก็บอะไรนะ
แบนลอตแบนลอต
ตรงนี้เลยครับให้มัน
เนี่ยได้มา8อันแล้วเนี่ย
มาแล้วยิง
อะไร
8อันแล้วเนี่ยเอาไป
อะไรใคร
เอกได้มา8 อันแล้ว
มันดู
มาแล้ว spawn แล้วยิง
ไหน
เก่งเหรอ
ไม่เอกเงียบวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้มา8อันแล้ว
โอเค
เอาไปเอาไป
คุณคีป้าไปไหนแล้วครับ
อยู่นี่ครับ ผมแค่กด shift ซ่อนชื่อเฉย
ได้เบสล็อตมา
เอามาเลย8อันมา ตอนนี้เรามี
มันเกิด
blaze rod อยู่92อันแล้วนะ
ฮะ
แบทล็อตไอสีทองว่ะ
เฮ้ย blaze powder อยู่42อันพูดผิดพูดผิด
พอเหอะงั้นกลับ
เพิ่งกลับเดี๋ยวโหเอามาจากไหนก็เอามาแล้วทำเยอะๆเลย
เยอะๆเลยเหรอ
เหลือเฟือเลยนะ
คุณคีป้าแมทอยู่ไหนครับ มันมาบวกกับผมแล้วเนี่ย นี่ครับ
เรามี blaze rod อยู่12อันแล้วนะ ดาบ looting ด้วยไง
ครับผมตอนนี้ผมมี blaze rod อยู่อันเดียวครับสุดยอดเลย
เอกเห็นตรงนู้นเปล่า
ตรงไหนวะ
นั่นน่ะ
โดนแย่งรัดหมดเลยฮะ
ตรงไหนวะ
อ้าว ธนูหล่น
ก็คุณใช้ธนูอะครับ
ตรงนั้นดูที่ธนู
ครับคิดไม่ออกแล้วจะไปไหนต่อจะกลับ home ไหม
โอ้โหเต็มเลย
มาแล้ว
โอ้ย
spawn แล้วครับ มาแล้วมาช่วยแล้วซับจากด้านบน ออกจากด้านล่าง
โอ้จะมองละ
โอ้ผมเจอแล้วครับคุณแมท
โอ้นะจัดการเลยครับ
มา
ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ยกให้คุณครับ
เร็วเร็วเร็วจะมองแล้ว
มาเลย ลงมาเดียลงมาดีกว่า
2 3 4
ผมยิงมันโดนนะโอ้โห
เอกมีอาหารปะวะเหลือหัวใจครึ่งดวง
5 มี เดินมาเดินมา
แบนเรามี 16อะไหนลองแปลงออกด้วย
เอาไปเลยมาเอาไปเลย10 อัน
แบนลอตมีอันเดียวอ่ะเอก
32
สีทองทองแค่แบนลอตอ่ะ
มา เอามาให้เรามา
เฮ้ยอย่าลืมทำ potion ด้วยมันอยู่ใน achievement นะครับ
เดี๋ยวแล้ว เอกอยู่ไหนอ่ะ เราโยนไปแล้วนะเฮ้ยเอ็กแบนลอตล่วงล่วงเลยล่วง
ล่วงไหนล่วงไหนล่วงไหน
ล่วงไปล่างๆเราเดี๋ยวมีคันนึงเอกหันมา
โอเคมา มีอยู่ 44 อันแล้ว
เรามีไอ เอออยู่32เนี่ยเหลือเฟือเลยนะน้อง
เราต้องเก็บไปกี่อันนะคุณเอก
ไอ้มีอะไรนะ เอาไปเยอะๆเยอะเยอะเท่าเอาเท่าที่เยอะได้มา
โอเคครับ
เรา respawn มาได้
ยืนบนนี้เลย
มันไม่รีบสปาวครับมันกลัวเราแล้ว ธนูใกล้จะพังแล้วคุณเอก
ครับผม ใช้ไปเถอะครับ
ใช้ไปเลย
ครับมาแล้วครับตีเลยตี
เพิ่งยิงอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งแล้วกัน ไปคนอยู่คนละฝั่งเลยนะคนละฝั่ง ไปแบ่งกันช่วยกันหาช่วยกันหา
ทราบครับ
จะได้เร็วๆเอ้ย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 ติดบั๊กติดบั๊กโอ้
โอ้นี่คุณ Creepahmat นะผมอยู่กับคุณ Creepahmat อ๋อเล่นตรงนี้นะครับ
มันไม่เกิดว่ะ
มา มี50 อันแล้วนะตอนเนี้ย
มาแล้ว
รวมๆใช่ไหมฮะ มาแล้วครับเกิดแล้ว
เฮ้ยดอปโอหล่นไปข้างล่างเดี๋ยวมาไปเอาของก่อน
บ้านแล้ว
เออ เกิดสักทีสิ
เฮ้ยโอ้สปาวตรงนี้ด้วยสวยดิ
เออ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 
เอกเราได้4 อัน
เอาเนื้อหมูอยู่แป๊บนึง โอเคมา
อยู่ที่เดิม
แล้วต่อบล็อกขึ้นไป
โอ้โหเยอะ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 ไป
ขึ้นมาแล้วเรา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 มาแล้ว
5ตัว 5ตัว5ตัวเอ้ยไฟไหม้อาย
เร็วดิเร็วๆดิออกมาดิครับเร็วๆสิครับคุณแบดออกมายืนอยู่ข้างบนเลยมา
โอ้ย
หมด
เฮ้ยแม่ถอย ตายแล้ว
ปิดไฟบลัส
<laughs>
โดนยิง
เฮ้ยโดนดีๆเว้ยพีท
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยอึ๊บ
คุณเอกครับรับด้วยครับคุณเอก
หลัง
ไม่ได้ทั้งอันเลย วันหนึ่ง
EPA Access ด้วยครับ ครับ
ได้มา 8 อันไปกลับเถอะไปกลับเยอะละเยอะละไป
มาทำไมเนี่ย กลับไหน
ได้เวลาไปบุกสตองโฮ
ผมกลับบ้านนะครับผมครับ
โอ้โห
จะให้ผมมาทำไม
โอ้โหโอ้โห
โอ้ โห
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เยอะเลย
ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
แม่งเพียบเลย อย่าไปกลัว
ตาย
บวกเลย
เอ้ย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 ตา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 ย
นะครับเจ็บนะครับ
เรียบร้อยไหมครับคุณคิด
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ตาย
ต้องสู้กับแบดนะฮะ
ฆ่ามัน ไปกลัว
แบดแล้วแบดพิษ
เยอะเกินแบดพิษนั่นแหละเอ้ย โทษทีพิษ
โทษทีเหรอ
โอ้ยโอ้ยผมไม่ได้ขยับแล้วครับคุณ
กูไม่ โอ้ย
ตายหลายรอบครับ
โดนธนูปักหัว
นี่ไหนวะ
ตอนนี้ผมมาเอาเสบียงที่บ้านครับคุณท่าน
นี่มึงหลบไป
ไม่ใช่เอาเสบียงหรอเมื่อกี้ผมตายไป
เอ้ยหลบไปหลบไปเอามาเอาแบนมาให้กูแบนมาเอ้ยแม็กมาคิวไปทางไหนวะเฮ้ย Ender Pearl
มาจากไหนวะ
ไม่รู้อยู่ดีก็ได้ โอ้ย
คุณเอกครับผม TPA ไปหาคุณแล้วครับรับด้วย
โอ้ยเพิ่งอย่าเพิ่งวันนึงเพิ่งมาเต็มเลยเป็นขบวนเลย
ส่งมาแล้วครับ
กลับเต็มครับกลับเต็ม
เป็นขบวนเลยวันนึง
ส่งมาแล้วครับคุณเอก
ทำไมนรกมันยากอย่างนี้
อย่าไปกลัวโอ้โห
ชีวิตมันไม่เคยง่ายหรอกครับคุณเอก ไหนไหนอยู่ไหนผมมาช่วยแล้ว
เรียบร้อยมึงตายซะ เรียบร้อย
โอ้ย
โดนละ
เยอะเหรอ
ไอ้
เฮ้ยใครยิงอะไรกูวะ
เอ้ยกลัวไอ้ซอมบี้ pigman ซอมบี้ pigman ซอมบี้ pigman ซอมบี้ pigman
พีทมาบังทำไมอ่ะอยู่ข้างบน
อ่า ซอมบี้ pigman ซอมบี้ pigman ซอมบี้ pigman
ถ่ายไปถ่ายไป ดูช้างช้างร้องข้างบนข้างบน
เรายิงโดนทุกนัดเลยครับ มันช็อตคิวครับ
ผมส่งยิงอยู่ตอนนี้
เอื้อ
ผมขอรอ regen เลือดก่อนแป๊บนึง
ยิงธนูใส่พื้นนะเพื่อสร้างแสงสว่างครับ
เกาะคุณหายไปไหนหมดครับคุณเอก เกาะคุณหายไปไหนหมด
ถืออยู่ถืออยู่
ที่จริงผมน่าจะคราฟเตียงมาด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> เออว่ะ เอ้ามาขวางทำไม
โทษครับ
ไม่ให้อภัย
ผมไม่ได้ถามคุณนะคุณพีท
กูไม่ได้บอกมึงครับกูเพิ่ม
<laughs>
แล้วคุณคุยกับใครครับคุณพีท
ทำไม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 
คุยกับพี่มึง
แล้วคุณบอกใครครับคุณพีท
บอกพี่มึง
ผมไม่มีพี่ครับคนเดียวครับ
มึงไม่รู้เรื่อง
แม่งโหดสัตว์อะ
นี่ถ้าผมครับว่าผมเอาเตียงมาด้วยนะมันคงจะจบง่ายกว่านี้ไปแล้วแหละ อ๋อผมเจอแล้วข้างบน
โม้ว่ะ
ข้างล่างเลยเราจะขึ้นยังไงไม่ทราบ
โอ้ย
ไม่ต้องขึ้น
เออ เออ
<laughs>
ง่ายดี
ง่าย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 
ง่ายเจอแล้ว
ครับ warp Nether
โอ้แหลกแหลก
โอ้ frame rate 2 3เออขึ้นละขึ้นร้อยละ
เฮ้ยลงมาแล้วพีทหลัง
อะไร
เฮ้ยโห
รู้ไหมกูตายเพราะอะไรแม่งมีคนมายิงธนูใส่กู ไอเบสฆ่ากูไม่ลดหรอก แม่งใครยิงธนูใส่กู เอา
นี่
โอ้กระตุกกระตุกกระตุกชิบหายเลย
TP มั่วอีก ใคร TP มั่ววะ
TPO ครับ TPO ครับผม
เอก
ว่า
ธนูเราตกว่ะ
ตกเหรอ
เออ
เดี๋ยวเอาให้ใหม่เดี๋ยวทำให้ใหม่
ลืมไปมี golden apple นี่หว่า
เฮ้ยเรายิงซัมแมนเลย
เอกรับด้วย
เพิ่มมาหนึ่ง
กลับมาเลย
บีพิกแมนมึงเข้ามา ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรามาฟาร์ม gold nugget ดีกว่าครับ
ไฟที่นี่เจ๋งมากเลยครับโดนน้ำแล้วไม่ดับ คุณเอกครับรับหรือยังครับ
อ่ะแป๊บนึงครับผม
อุ้ยโอ้โห
เคลียร์ปัญหาผมอยู่ครับ
magma cube ตัวเบอร์เริ่มเลยครับ
ครับ
ผม TPA War Act ก็ได้ครับ
ตัวยังใหญ่เลยครับเดี๋ยวผมจัดการเองตัวนั้นไม่ต้องยิงเดี๋ยวก่อน warp ตกลาวา
ไหนวะ
มันได้ magma cube ครับ
เอาแมกมาครีมมาปรุงยา
magma
ไปเราได้มา10 อัน
โอ้ทำไมคุณว้าผมมาอยู่ตรงนี้ล่ะแล้วผมจะข้ามมายังไง
looting ไงครับเอา magma cream เอาแมกมาไอ้นี่มาคืนผมด้วยครับผมมี sword looting 3ครับ
เกียนก็ให้แล้วกูจะเกียนแล้วสัตว์
ไอพีท ไฟมั่งดี
EP มา
เอ้ยทำไมถังละวะทางไหนวะ
โอ้เอาโยนให้อ่ะ
อ๋อ
เจ๋งครับคุณพีท
<laughs>
เว้ย เก็บ
ปิด
เรามาที่นี่ทำไมเนี่ย
นั่นน่ะดิไปเหอะกลับ
แล้วเราจะมาเล่นทำไมเนี่ยเรากลับบ้านกันเถอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
โอ้ยโอ้ย
เจ็บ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 
ไม่
อุ้ยแหลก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 
เจ็บเจ็บอ้าว โชคดีเลย
คุณคิดเรียบร้อยไหม
เอ้ยไม่ตายกล่องมี fire protection
โอ้ยยังแหลกเลยครับยังแหลกเลยยังแหลก
กล่องมี fire protection ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแน่นอนไม่ตาย100%ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เลย
โอเคไม่ตาย
เฟรมเรทขึ้นมาแล้วครับ
อะไรมึงครับ
<laughs>
มึง
แล้วทำไม
บน
เราบอกว่าเราจะพอกันตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมเราไม่
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไปกลับ
ไปครับภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ใช่เหรอ
ลาไปเพียงเท่า
จบแล้ว
ใช่เหรอ
นี้นะฮะลาไปเพียงเท่านี้แหละไป
ครับ
คลิปหน้ามาบุกสตองคลิป
ไปกลับบ้านกัน
อย่าลืม like และ
หน้าบุก
Subscribe ด้วยนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาบุก
จุบุ
stronghold กันนะครับ
เหตุผลด้วย Subscribe เพราะผมอยากดังบ้างครับ
คลิปหน้าเราจะไปบุก stronghold กันเลยครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย